สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิกาคงเนียม เลขที่เจ็ดพูดเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกพร บุญสวัย เลขที่สิบเอ็ด พูดเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริมาศ กุติจันชัย เลขที่สิบเจ็ด พูดเรื่องสงครามเย็นค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิดากลางสมเลขที่สามสิบเอ็ด พูดเรื่องวิกฤตการณ์บอสเนียค่ะ
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ศรีแจ่มเจริญ เลขที่สามสิบหก พูดเรื่องวิกฤตการณ์โมร็อกโกค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญธร วรพลิน เลขที่สี่สิบสอง พูดเรื่องสงครามอิรักค่ะ
วิกฤตการณ์โมร็อกโก การครั้งนี้เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ที่โมร็อกโกเป็นตัวกลาง และเป็นผู้ที่ต้องรับปัญหาโดยตรง ผลที่เกิดขึ้นมานี้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสในเวลานั้นโกรธอย่างมาก ถึงกับยืนยันที่จะทำสงครามขึ้นกับเยอรมนีให้ได้ แต่เมื่อเจรจากับพันธมิตรของตนเองอย่างรัสเซีย ซึ่งเวลานั้นยังไม่พร้อมจะไปออกรบกับใครได้เพราะกำลังตัดสินพันในสงครามกับญี่ปุ่นอยู่ และเพิ่งจะพ่ายแพ้ญี่ปุ่นมา สุดท้ายฝรั่งเศสจึงจำต้องยอมจำนนต่อการกระทำของเยอรมนี แต่กระนั้นก็ใช่ว่าเยอรมันจะได้รับชัยชนะ ทั้งนี้เพราะการประชุมนานาชาติที่เยอรมนียืนยันให้จัดขึ้นที่เมืองอัลจาซีรา ในการลงคะแนนเสียงเยอรมนีพ่ายแพ้เกมการทูต ส่งผลให้เยอรมนีสามารถทำได้เพียงแค่ยืนยันให้โมร็อกโกเป็นเอกราชแต่เพียงในนามเท่านั้น
วิกฤตการณ์บอสเนีย เมื่อแต่ละสาธารณรัฐประกาศแยกตัวจากยูโกสลาเวีย ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาคือ ปัญหาทางด้านเชื้อชาติ ได้ต่อต้านรัฐบาลโครเอเชียและรัฐบาลบอสเนีย ภายใต้การสนับสนุนจากรัฐบาลของสาธารณรัฐเซอร์เบีย ทำให้เกิดการสู้รบในโครเอเชียขึ้น ระหว่างกองกำลังชาวเซิร์บกับกองทัพรัฐบาลในโครเอเชีย สงครามบอสเนียสิ้นสุดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และในปี สองพันสี่ สหภาพยุโรปได้เข้าไปดูแลรักษาความสงบในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาอย่างเป็นทางการ
สงครามบอลข่าน เป็นสงครามสองครั้งก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามครั้งแรกเกิดเมื่อ สิบแปด ตุลา หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ถึง สามสิบ พฤษภาคม หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ระหว่างจักรวรรดิออตโตมันกับสันนิบาตบอลข่าน เมื่อจักรวรรดิออตโตมันอยู่ในระหว่างสมัยสงครามกับอิตาลี ฝ่ายสันนิบาตมีชัยชนะตามลำดับ จนเกือบจะยึดดินแดนของจักรวรรดิได้ทั้งหมดในยุโรปตะวันออก แต่การรบได้ยุติลงก่อนในวันที่ สาม ธันวาคม หนึ่ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง และกลับเริ่มใหม่ในเดือนมกรา หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ยุติลงอีกครั้งด้วยการทำสนธิสัญญาลอนดอน สงครามครั้งที่สอง เกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ระหว่างบัลแกเรียกับเซอร์เบีย เนื่องจากสนธิสัญญาลอนดอนสร้างความไม่พอใจแก่เซอร์เบียที่ต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนแก่อัลเบเนีย เซอร์เบียหันไปพิพาทกับบัลแกเรีย เพราะต้องการดินแดนมาซิโดเนียที่บัลแกเรียได้ไปตามสนธิสัญญา บัลแกเรียเปิดฉากโจมตีเซอร์เบียในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา หนึ่งเก้าหนึ่งสาม กลับโจมตีพันธมิตรของเซอร์เบียคือกรีซ แต่ก็ทำให้บัลแกเรียยอมแพ้อย่างขมขื่น บัลแกเรียต้องเสียดินแดนที่ได้มาในสงครามครั้งแรกเกือบทั้งหมด
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามแห่งความขัดแย้งระดับโลกที่เกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ระหว่างฝ่ายพันธมิตรกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง สาเหตุคือผลจากการปฏิวัติทางอุตสาหกรรม การเกิดลัทธิจักรวรรดินิยมชาติมหาอำนาจในยุโรปได้ขยายอำนาจและอิทธิพลออกไปสู่ดินแดนนอกทวีป เกิดการเกิดลัทธิชาตินิยม เป็นความรู้สึกรักและภูมิใจในชาติของตนอย่างรุนแรง ปรารถนาจะเห็นชาติของตนมีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือชนชาติอื่น โดยการสร้างกองทัพให้เข้มแข็งรุกรานชนชาติอื่น เงื่อนไขในการยุติสงคราม ห้ามทำสนธิสัญญาลับระหว่างประเทศ เสรีภาพทางท้องทะเลแม้ในยามสงคราม การค้าเสรีระหว่างประเทศ การลดอาวุธ แก้ไขการอ้างสิทธิอาณานิคม เยอรมนีต้องถอนตัวจากดินแดนของรัสเซีย อิสรภาพของเบลเยียม ต้องคืนแคว้นอัลซีเรียมลอเรนให้ฝรั่งเศส ต้องปรับพรมแดนของอิตาลี ให้โอกาสปกครองตนเองแก่จักรวรรดิออสเตรียฮังการี ต้องฟื้นฟูรัฐบาล และเซอร์เบียต้องมีทางออกทางทะเล ประเทศไทยกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัชกาลที่หก เข้าร่วมฝ่ายพันธมิตรเพราะต้องการแก้ไขความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาเบอร์นีในรัชกาลที่สี่ ไทยจึงเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตร ไทยได้รับเงินค่าปฏิกรรมสงครามมาจำนวนสองล้านบาท
สงครามโลกครั้งที่สอง เป็นความขัดแย้งทางทหารระดับโลกตั้งแต่ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศส่วนใหญ่ในโลก รวมทั้งรัฐมหาอำนาจทั้งหมด ประเทศผู้ร่วมสงครามรวมตัวกันเป็นพันธมิตรทางทหาร คู่สงครามสองฝ่ายคือ ฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายอักษะ สงครามโลกครั้งที่สองจึงนับว่าเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่สุด ใช้เงินทุนมากที่สุด และนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยทั่วไปมักถือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มตั้งแต่การบุกครองของโปแลนด์ และยุติลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรได้สถาปนาการบริหารยึดครองในออสเตรียและเยอรมนี ออสเตรียนั้นได้กลายมาเป็นรัฐที่เป็นกลางทางการเมือง ส่วนเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็นเขตยึดครองฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก ผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สอง ดินแดนอาณานิคมได้รับเอกราช มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มีมูลค่าไม่อาจประเมินค่าได้ และอำนาจของยุโรปได้เสื่อมลง
สงครามเย็น สงครามเย็นหมายถึงสงครามที่มหาอำนาจทั้งสองทำการต่อสู้กัน โดยใช้เครื่องหมายทุกอย่าง ยกเว้นอาวุธปรมาณู หรือหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันโดยตรง แต่ใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ การแทรกซึมบ่อนทำลาย การประณาม การแข่งขันกันสร้างกำลังอาวุธ และแสวงหาอิทธิพลในประเทศเล็กๆ สาเหตุของสงครามเย็น สงครามเย็นมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางการเมืองของประเทศมหาอำนาจทั้งสองที่ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างๆ และความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์และเขตอิทธิพล เพื่อครองความเป็นผู้นำของโลก โดยพยายามแสวงหาผลประโยชน์และเขตอิทธิพลในประเทศต่างๆ ทั้งนี้เป็นผลมาจากการที่ผู้ยิ่งใหญ่หรือผู้นำทางการเมืองของโลกในสมัยก่อน คืออังกฤษ เยอรมัน ได้หมดอำนาจในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ลักษณะของสงครามเย็น การแข่งขันการสร้างพันธมิตรทางทางทหาร การแข่งขันด้านอุดมการณ์ การแข่งขันด้านเทคโนเทคโนโลยี การทำสงครามตัวแทน การสิ้นสุดสงครามเย็น ในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กำแพงเบอร์ลิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็น ก็ถูกทำลายลงในปีถัดมา เยอรมนีตะวันตกและเยอรมนีตะวันออกก็รวมตัวเป็นประเทศเดียวกัน ครั้งถึงในปลายคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตก็ล่มสลาย สงครามเย็นสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ
สงครามอิรัก ต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่สำคัญคือ ปัญหาก่อการร้ายข้ามชาติที่เป็นผลมาจากความรุนแรง สหรัฐอเมริกาจึงประกาศแข็งกร้าวที่จะทำสงครามเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายในการปราบปรามขบวนการอัลเคด้า ที่มีนายอุซามะห์ บินลาเดนเป็นผู้นำ สหรัฐอเมริกากล่าวว่าประธานาธิบดีซัดดัม ฮุนเซน ผู้นำอิรัก ให้การช่วยเหลือแก่ขบวนการอัลเคด้า และกล่าวหาอิรักครอบครองอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง อย่างไรก็ตาม สหรัฐอเมริกาตัดสินใจที่จะโจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพั พันสาม โดยไม่รอฉันทานุมัติของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และไม่สนใจเสียงคัดค้าน เพื่อที่จะทำลายอำนาจเผด็จการของซัดดัม ฮุนเซน ที่กดขี่ข่มเหงเสรีภาพประชาชน สงครามนี้จึงนำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างประเทศ เป็นสงครามที่เกิดขึ้นและสิ้นสุดในเวลาอันสั้น อดีตประธานาธิบดีซัดดัม ฮุนเซน หลบหนีถูกจับกุมแล้ว หลังจากยุติสงครามเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสาม สหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการฟื้นฟูให้อิรักเป็นประชาธิปไตย